ป้า เวน เดี๋ยว ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมไปตั้งบอร์ดก่อนนะครับ ตั้งบอร์ดก่อนตึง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 เว็บบอร์ด มาข้างล่าง โพสอันใหม่อีก การบ้านวันที่ 1ให้ออกแบบหน้าจอสวยๆและเอาภาพ ผลการทำงานมาลงในนี้ นะครับผม ในนี้นะครับการบ้านวันที่ 1โพสลงไปเลย วิธีเอารูปลงนะครับกดที่เครื่องหมายรูปปั๊บ เลือกอัปโหลดไฟล์ เลือกไฟล์นะครับ หาเลือกเอาในเครื่องนะครับแล้วก็อัปโหลดเข้าไปแล้วก็กดโอเค เป็นการบ้านเฉยๆนะครับสั่งไว้ก่อนใจเย็นนะครับ เดี๋ยวจะสอนอีกนิดนึง เยอะเลยนะ ต่อนะครับ มีใครเต็มแล้วครับ หน่วยความจำเต็มรับไม่ได้แล้วมีไหม อ๋อตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้เป็น มันชื่อว่า Combo Box Combo Box ต่อนะครับ ต่อนิดนึง ต่อนะครับ ต่อ โอเค สร้างไฟล์ใหม่ นะครับ Button Form กด Finish นะครับ วางปุ่มลงไปเลย สี่อัน อันที่หนึ่งนะครับ ตั้งชื่อ change variable name นะครับ ตั้งชื่อ ว่า b1 อันที่สองชื่อ b2 เรียงไปนะครับ b2 b3 ทันนะครับ คลิกขวา change variable name b4 ถ้าเราอยากดูหน้าจอดีไซน์นะครับ ที่มันสมจริง คลิกขวา Preview Design เลือก Nimbus ก็จะเป็นแบบนี้ รูปแบบที่เราจะได้คือหน้าตาแบบนี้ คลิกขวา Preview Design เลือก Metal ก็จะเป็นแบบ Metal เป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ Java มีหน้าตาเป็นร้อยแบบนะครับ มีเป็นร้อยแบบเลย ผมจะพาใช้อยู่ 4-5 แบบนะครับ มี Motif เป็นหน้าตาแบบนี้ ใครเคยเห็นครับ โปรแกรมหน้าตาแบบนี้ ประมาณ 20 ปีก่อนนะครับ ประมาณนี้แหละ มันจะเป็นแบบ Windows นี่แบบ Windows มันจะเป็นแบบ Windows Classic ก็แบบนี้นะครับ Windows Classic คงเคยเห็นนะครับ ยุค Windows มี Windows 95 98 ก็หน้าตาแบบนี้ มีใครไม่ทันนะครับ บอกได้นะครับ มีไหมครับ มีใครไม่ทันไหม โอเคนะครับ โอเค ผมมี label ตัวหนึ่งวางไว้ ตรงนี้ edit text นะครับ เป็น hello แล้วก็มี label อีกตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้ ครับ เอาโตๆนะครับ เข้า property ปรับขนาดฟอนต์นะครับ ปรับขนาดฟอนต์สัก18นะครับ ปรับขนาดฟอนต์เป็น18 แล้วก็เปลี่ยนสีโฟกาวนะครับ ชมพู แล้วก็คลิกขวานะครับ Change variable name เปลี่ยนชื่อนะครับ lbl output แล้วก็กดโอเคนะครับ กดโอเค ทันไหมครับ เดี๋ยว stop วิดีโอก่อนนะครับสัก